ดีแทค ระบบเติมเงินเน็ตมาใหม่แบบด่วนๆ คุ้มคุ้มคุ้มแรงรับปีใหม่นะครับ เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดของ ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ อันนี้สมัครได้ทุกเบอร์นะครับ สมัครได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ กดสมัครได้เลยครับ 10 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับ ราคา 482 บาท รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออภัยครับ 482 บาท รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อายุการใช้งานนาน 30 วันนะครับ อันนี้ไม่ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ คุณผู้ชมจะต้องกดรหัสทุกๆ ครั้งนะครับ กดรหัสทุกๆ ครั้งทุกๆ รอบเมื่อครบ 30 วันปุ๊บต้องกดรหัสใหม่นะครับ รหัสในการกดดอกจัน 104 ดอกจัน 798 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ ดอกจัน 104 ดอกจัน 798 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ นี่คือโปรโมชั่นตัวนี้ สามารถที่จะสมัครได้จนกระทั่งถึงวันที่ 8 มกราคม 2567 นี้เท่านั้นนะครับ 8 มกราคม 2567 นี้นะครับ สมัครได้นะครับ จนกระทั่งถึง 8 มกราคม 2567 นี้ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือวันที่บันทึกเทปตอนนี้ก็คือ 23 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เวลา 12 นาฬิกา 6 นาทีนะครับ ของการบันทึกเทปในตอนนี้ ถ้าคุณผู้ชมสมัครวันนี้นะครับ สมัครวันที่ 23 เนี่ย ก็จะไปครบ 30 วันวันที่ 22 เดือน 12 นะครับ ของปี 2566 แล้วก็สามารถสมัครได้อีกจนกระทั่งถึง ไม่เกินวันที่ 8 มกราคม 2567 นะครับ เพราะฉะนั้น น่าจะได้อีก 2 รอบของการใช้งานนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสมัครในตอนนี้นะครับ กับโปรโมชั่นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับ โปรแรงต้อนรับปีใหม่ 2567 จากทางค่าย ดีแทค ในระบบเติมเงินครับ เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี 10 เมกะบิต per sec 482 บาทนะครับ 30 วันของการใช้งานนะครับ นานเลยครับ 30 วันเลยครับ เต็มๆเลยครับ อันนี้ไม่ใช่แบบจำกัดนะฮะอันนี้คือไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงนะครับ แต่ถ้าเราไปดูในตัวที่เป็น 4 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีใน ดีแทค อ่ะ ราคา 480 บาทใช่ไหม 30 วันเหมือนกัน แต่อันเนี้ย 482 บาทนะครับ แล้วก็ได้ 10 เมกะบิต per sec ขึ้นมา แต่ไม่มีโทรฟรีก็ไม่เป็นไรครับ เราเอาเล่นเน็ตครับ ตัวนี้คุ้มกว่าครับ นะครับ ตัวนี้คุ้มกว่า นะครับ กับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้น 10 เมกะบิต per sec ครับ ดีแทค ออกมาก่อนแล้วครับ เดี๋ยว True Move กับ AIS น่าจะตามหลังมาอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ ดีแทค นำมาแล้วครับ ดีแทคมาก่อนแล้วครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม ขอให้เป็นดีแทคในระบบเติมเงินนะครับ สมัครได้เลยครับ กดดอกจัน 104 ดอกจัน 798 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ ได้ข้อมูลมาด่วนๆกันเลยตัวนี้นะครับ ไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต้องกดรหัสสมัครใหม่ทุกๆ 30 วันนะครับ กดรหัสสมัครใหม่ทุกๆ 30 วัน 10 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว 482 บาท นาน 30 วันเต็มๆนะครับ อันนี้ไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงครับ ถ้าผมบอกว่าไม่อั้นคือไม่อั้น ถ้าผมบอกว่าจำกัดคือจำกัดนะครับ ฟังให้ชัดๆ ฟังให้ดีๆครับ ไม่อั้นคือไม่อั้น จำกัดคือจำกัดนะครับ ตัวนี้คือไม่อั้นนะครับ ในระบบเติมเงินของ ดีแทค นะครับ จะเป็นซิม 4G ซิม 5G ซิม 3G สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใจว่าซิมตัวไหนสมัครได้บ้างนะครับ ขอให้เป็น ดีแทค ในระบบเติมเงิน เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม กดรหัสในการสมัครได้เลยครับ ดอกจัน 104 ดอกจัน 798 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขาครับ สาขามานังโทร 0826499917 หรือจะเป็น Line SARAWUTCOMPUTER นะครับ แอดไลน์ทาง Line ไม่มีแอดข้างหน้านะครับ ค้นหา ID Line เลยครับ SARAWUTCOMPUTER นะครับ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ก็ได้เช่นกันครับ ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล แล้วไปดูที่เป็นของสาขามานังจะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับ มานังธรรมดา หรือมานัง 074 ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลย หรือจะเป็นของสาขาอื่นๆของ Facebook ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลเนี่ยก็ติดต่อได้เช่นกันนะครับ นี่คือเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาอัปเดตแบบด่วนๆกันเลยครับ ได้ข้อมูลมาตอนเที่ยงตรงเป้งเลยครับ และตอนนี้ก็บันทึกเทปนะครับ บันทึกเทปก็คือ 12 นาฬิกา 6 นาทีให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของทางค่าย ดีแทค ที่ส่งมาแบบด่วนๆกันเลยนะครับ โปรเน็ตไม่อั้น ลดแรงนะครับ ลดทีนี้คือลดราคานะครับ เมื่อก่อนมันพันกว่าบาทนะครับ ถ้า 10 เมก 30 วันเนี่ยพันกว่าบาทนะครับ ตอนนี้เหลือ 482 บาท นาน 30 วันนะครับ 10 เมกะบิต per sec ไม่อั้น ลดแรงรับปีใหม่ 2567 ครับ ไม่ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ จะต้องกดรหัสในการสมัครทุกๆ 30 วันนะครับ ครบ 30 วันปุ๊บกดรหัสสมัครได้เลย หรือจะติดต่อร้านค้าก็ได้เช่นกันนะครับ กับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ แล้วเขาบอกว่าได้รับสิทธิ์ดูช่อง True Unlock นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอล เชียร์บอล ดูคอนเทนต์ต่างๆ ระดับโลกฟรีที่ True Unlock นะครับ True Unlock นี่ก็น่าจะเป็นแอปของ True ID นะครับ ถ้าจะรับสิทธิ์ก็กดดอกจัน 555 ดอกจัน 56 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ดอกจัน 555 ดอกจัน 56 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ สำหรับการรับสิทธิ์ของ True Unlock ในตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับ สำหรับเทปนี้สวัสดีครับ